เจ๊โลโซมือกระทะนะคะ ขอออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นของแพรวพราวแสงทอง ที่ไปแสดงที่ยุโรป และอยากขอความร่วมมือสำหรับคนที่ชอบหรือไม่ชอบ อยากให้แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกคนละส่วนกัน เรื่องส่วนตัวนั่นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน คุณจะไม่ชอบศิลปิน คุณจะอคติกับศิลปิน มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ แต่ไม่จำเป็นต้องลามไปถึงคนอื่นๆ ลามไปถึงผู้จัดงาน ลามไปถึงคนไปเบิ่งคอนเสิร์ต ลามด่าไปหมด มันทำให้เกิดความคิดที่ว่า อ้าว ทำไมคุณไม่แยกแยะ ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความไม่ชอบส่วนตัว คนไทยที่อยู่ต่างแดน ต่างก็คิดถึงบ้านเกิด และอยากฟังลำ อยากเบิ่งการแสดง อยากให้ม่วน อยากให้ซื่น เพราะไม่ได้มีโอกาสกลับไทยบ่อยๆ แต่มันก็มีโอกาสที่ศิลปิน ที่หมอลำทางด้านเมืองไทยเนี่ย ไปแสดงให้ดูถึงต่างประเทศ เพิ่นมาจัดงาน มาแสดงให้เบิ่ง คนไทยในต่างแดนก็อยากไปดู มื้อนี้นะคะ เจ๊โลโซมือกระทะ เพิ่นก็เลยขอออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะพี่น้อง
อื่นนะคะ อย่างฉัน สำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบนางอะ เจ๊ก็เข้าใจนะคะ อยากให้แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของคนอื่นนะคะ
ค่ะ
อย่างฉัน เขาจ้างหมอลำมาให้ฉันดู
ค่ะ
เขาไปเต้นหน้าฮ้าน ไปสนุกให้หายคิดถึงบ้านเองก็ไปเนาะเจ๊เนาะ เขาจ้างมาให้ดูของฟรีก็ไป อยากไปก็ไป ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปนะคะ ส่วนฉัน ฉันยิ่งไม่เข้าทางใครทางนั้น เพราะว่าฉันก็จะคิดว่าตัวฉัน ฉันไปเที่ยว ไปเต้น ไปสนุก ไปหน้าฮ้านหมอลำนะคะ ให้มันหายคิดถึงบ้าน
ค่ะ
ฉันไม่เข้าทางใคร เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันนะคะ แค่ปัญหาของฉัน ฉันก็มีอยู่แล้วนะคะฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆอะไรทั้งสิ้นนะคะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคน <laughs> ฟังแล้วก็คิดทบทวน เอาตัวเจ้าของเป็นหลักนะคะ ใครชอบใครอยากสนุกก็ไปม่วนหน้าฮ้าน แม่นอยู่ ไปเที่ยว พี่น้อง ไปสนุก เธออย่ามาเม้นว่าฉันไม่ชอบอย่างงู้นอย่างงี้ ฉันเข้าใจ ฉันห้ามความคิดเห็นเธอไม่ได้ เธอก็ห้ามความคิดเห็นฉันไม่ได้คือกัน คันเธอบ่มัก เธอไม่ชอบ เธอจะไปห้ามฉันไม่ให้ไปมันก็ไม่ได้ คันฉันไม่ชอบ ฉันจะไปห้ามเธอว่าอย่าชอบตามฉันมันก็ไม่ได้นะคะทุกคน เราก็ต้องมีเหตุผลนะคะ ใหญ่แล้ว <laughs> ใหญ่แล้วค่ะ อย่างฉันนะคะ เขาจ้างมาให้ดูของฟรีฉันก็ไป นานๆทีปีหนนะคะ ฉันอยู่เมืองนอก ฉันอยู่สวีเดนมา 18 19 ปีแล้วจ้ะ ขนาดฉันไปกับบ้านเองน่ะ ฉันอยากดูหมอลำ ไม่มีหมอลำ ไม่มีเทศกาลฉันดู ฉันก็ยังจ้างหมอลำมาดูเองเลย ก็มาตั้งหน้าบ้านเจ้าของน่ะ คนเดินผ่าน คนที่เขาได้ยินเสียงเข้ามาดู เขาบอกว่า โอ้ เล่นในงานอะไรเนาะ เนื่องในโอกาสอะไร อ๋อ ฉันจ้างมาดูเฉยๆนี่แหละ ฉันอยากจะดู ฉันน่ะมันลูกทุ่ง ฉันน่ะมันชอบหมอลำ
ค่ะ
มีหมอลำตรงไหนอยากดูอยากเห็นก็ไป เขาจ้างมาให้ดู แพรวพราวมันมาก็ไปดูมัน
ค่ะ
แพรวพราวก็เป็นหมอลำ เสียงมันก็เพราะ มันก็งาม
ค่ะ
ฉันว่ามันงาม มันก็งามแหละเนาะ ก็คนมันงามก็เห็นกับตาน่ะเนาะ หุ่นเขาก็ดี เสียงเขาก็เพราะ ก็พูด
ค่ะ นี่นะคะ ก็คือเป็นความคิดเห็นของมาดามที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วเพิ่นเนี่ยก็บ่ค่อยได้กลับมาประเทศไทย ก็ขอความร่วมมือทุกคนนะคะ ช่วยแยกแยะด้วย อันไหนชอบหรือไม่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ
แยกแยะเด้อพี่น้องเอ้ย
แยกแยะเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องของเขา เรื่องของเรานะคะ ฉันไม่เอามาเก็บมาคิดใส่สมองฉันดอก เพราะว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ ค่ะ เรื่องของชาวบ้านนะคะ ฉันนี่สนใจ ทำไงมีกิน ทำยังไงหายจากอาการป่วยนะคะ ทำยังไงรวยนะคะ ทำยังไงแบบว่าชีวิตจะอยู่สุขสบาย นี่ฉันจะคิดตรงนี้ ทำยังไงฉันจะมีเงิน มีการมีงานดีหนุน ฉันไม่มีเวลามานั่งเว้าพื้นคนหรือว่าให้ร้ายคนเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ฉันมีความรู้สึกว่าดีนะคะ นั่นแหละ
นี่นะคะก็คือความคิดเห็นนะคะของมาดามโลโซนะคะ มือกระทะนะคะ ที่เพิ่นได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะ ว่าอยากให้ทุกคนแยกแยะ ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็แยกแยะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน อาจจะมีความชอบที่ไม่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สามารถแยกแยะได้ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกับการไปอิจฉา จ้องอิจฉาชีวิตคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยแหละมันก็เป็นความคิดเห็นของเพิ่นที่เพิ่นก็บอกว่าต่างบ้านต่างเมืองมาโดนมาไกลเนาะ ก็อยากไปดูอะไรที่มันเหมือนบ้านเหมือนเมืองเฮาแน่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็อยากจะเห็นเขาแสดงหมอลำ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะพี่น้อง มาดามก็ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายไหน ก็คือเข้าใจทุกฝั่ง มันก็มีทั้งมักและบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากให้ FC ทุกคนน่ะ แยกแยะอันไหนมักบ่มักก็แล้วแต่จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ